เฉือนเลย โอ้โห นี่ว้าว งาม ว้า อ่อนด้วย อ่อนด้วย ว้าย ขึ้นเป็นกอ
เรียบร้อย
เฮ้ย ล้มมานี่แม่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเด่นดอกงามๆ นี่
ไป พี่ตัดไปแล้ว
เอา ตัด ตัดยัง
ตัดไปแล้ว อ่ะ
อ่ะ ใส่มา
ลงมือผมนี่นะ
เห็ดผึ้งขาลาย
แนวข่อยรู้
ดอก
เห็นไหม
ดอกอ่อน แต่ว่ามีคนกินอยู่
มันมีห้อยกินเด้อ
เห็นเขาเก็บอยู่ค่ะ เขากิน
เอามีดตัด
จ้ะ
ไว้ให้มันเกิด บ่ต้องไปเฮ็ดนั่นสั่น ให้มันเป็นเชื้อแพร่ นี่ดอก
เห็นเขาเก็บอยู่จ้ะ
นี่จังหนังเอเลี่ยนได้หนังมัน
นี่เจอแล้วเห็ดผึ้งขาลาย
ขาลายได้นี่ นี่ละ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ดอกมันเล็กมากเลย ดอกเล็กมากเลย นี่ ดอกเล็กๆ ดอกเล็ก เอาตัก ตัก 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 ตัด กำลังขึ้นเล็กๆ นะ
อันนี้กินได้นี่
กินได้อยู่
อันนั้นไม่กินไป ปุ่นไปดูอันนู้น เดี๋ยวพี่จะตัดอันนี้ เออ ไป
กำลังงาม กำลังงาม เอ๊ะ ตะเหมาะแต่แม่เนาะ ไอ้ตาเนาะตา
นี่แหละ ไม่เอายายมา นี่กินได้เนี่ย เอ๊ะ นี่ได้
เกินห่างกัน โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่ ได้ ดอกใหญ่มากเลย น่าเก็บ น่าเก็บ เฮ้ย คันเทรนเห็ดมันปู นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย แล้วก็อันนี้ด้วย โอ้ย เห็ดมันปู เห็ดมันปู เอ้ย อยู่ใต้ตรงนี้ก็มี เพิ่งจะขึ้น เห็ดมันปู เห็ดเหลือง โอ้ย เห็ดมันปูกำลังกรอบ โอ้ย อู้นี่ เฮ้ย อุ้ย ดอกนี้ใหญ่มาก อ้าย งามจังเลย โอ้ย ได้แกงแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย สวย งามงาม ขอถ่าย ขอถ่าย ว้าย โอ้ย อุ้ย ดอกใหญ่อยู่จุ่มกัน ว้าย คันเทรนเลยเว้ย เห็ดมันปู โอ้ย ดอกใหญ่
มันเห็ด มันเป็นเห็ด
ไปเก็บเห็ดกับพี่ใหญ่เราสนุกมากเลยค่ะ
เบิ่งคือ
สีขาวๆ เอ้ย อ้าย งามจังเลย เอ้ย ได้หลายดอก ได้แกงแน่นอน เฮ้ย
กำลังมันอยู่แถวนี้นะผมว่า
เฮ้ย อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ว้าย โอ้ย งามงาม
เอาแล้วพี่บัดนี้ ใส่มือ
อันนี้ดอก เฮ้ย เฮ้ย ดอกสวย ดอกสวย งามมากเลย <laughs> ดอกนี่งามงาม ยาย ดอกใหญ่มากเลย งามมาก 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 เห็ดหนังไก่ เออ อันนี้มัน แมงมันกินแล้วเนาะ นี่เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ แมงมันกินแล้ว จะไม่เก็บ ว้าย ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย ว้าว อุ้ย
อ่ะ ลองมีดตัดเบิ่ง
โคนขาเหมือนกันนะ เอ้ย อุ้ย โคนขาใหญ่อยู่
เออ นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม เออ
โอ้ อ่อน อ่อนค่ะ
เออ แม่นดอก
จ้ะ อ่อน โอ้ย ดอกอ่อน โอ้ย ขายาวๆ
นั่นแหละ
โอ้ย นี่
นั่นละ เก็บใส่เลยท่านี่
เอามีดตัดออกจักหน่อยกัน เอ้ย โอ้ย งามงาม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ เดี๋ยว อันนั้นอ่อน นี่อ่อน งาม โอ้ย อันนี้อ่อนอ่อน เฮ้ย ได้ดอกไง เดี๋ยวเอาดอกหน่อยไปนำ อ้าย โอ้ย ดอกนี่ ดอกขาว อ่อนอ่อน ขาวอ่อน โอ้ย อันนี้ดอกน้อยมันนั่น นี่ กิน
นี่แม่นบ่ มันกิน
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
โอ้ย กินได้
เอาเก็บหน่อยพี่ปิยะ เอาเก็บหน่อยสิ
นี่แน่
มาเก็บหน่อย เอามาตัด
มีอยู่เนาะ
ตัดหน่อย ตัดหน่อย เอาดู
จำไว้เด้อ
แต่แปลกเนาะ อันข้างในคือบ่มี มันออกมาใหม่บ่ มันนี่ใหม่บ่
ตัดเลย ตัดเลย
มันมี 2,000 มี 3,000
ไหนดู เอ๊ะ
ตัดได้ปะ พี่แน่มาเห็น
นี่ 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 เอ้ย นี่ นี่ อย่างเงี้ย โอ้ย นี่ สวยงามมากเลย
กำลังกิน
นี่ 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 นี่อีกแผงนะ ว้าย งามมากเลย โอ้ย อ่อนๆ เนาะ
หนังไก่ หนังไก่
อ่อน
ๆ หนังไก่ดอกบักใหญ่
อันเนี้ยหนังไก่แท้
แม่น เห็นบ่
ถ้าพริกซอบมันมีอันนั้นข้างใน
แม่นแม่น
จ้ะ มีอันนั้นข้างใน
ทางพุ่นอีกบักใหญ่ทางพุ่น
เออ
เอาไปเฮาสิได้หมานแต่หนังไก่
โอ้ย นี่เห็ดดีค่ะ
เห็ดนี่ก็แซ่บ
ดีมากเลย
นี่ก็ยำกึบกึบ
จำไว้เด้อ งวดหน้ามาเอา มันสิอยู่กลุ่มทางนี้ล่ะ
จ้ะ
นี่ นี่
นี่เบิ่งทางนี้นะนี่
เอาอันนี้กัน
ทางพุ่นมีบ่ ทางพุ่นน่ะ
โอ้ย นี่อยู่ใต้เนี่ยอ่อนๆ
ตะกร้ามา ตะกร้ามา
หนังไก่หรือเปล่า หนังไก่
นี่ว้ายอ่อน
ๆ ตรงนี้ซุ่มหนังไก่
ดีมากเลยพี่ เอาใส่เข้าไป
ย่างมาเรื่อยๆ เด้อ จะออกอยู่ข้างทางนี่นะ
ไม้กายสิทธิ์ก็ลืมแล้วนะ เป็นแผ่นเลย เอาเก็บ เก็บ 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 เอาเก็บ เก็บ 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 ว้าย
อันนี้ เออ นี่พริกซบ
เออ นี่ อันนี้พริกซบ ใช่ นี่ เออ ใช่ ไม่เหมือนกันนะ
เออ มันมี
พริกซบหนังไก่
เดี๋ยวนี้มันมีหลายพันธุ์แล้วนะ
โอ้ ใช่ ใช่ โอ้ เก็บมันเลย
เอ๊ะ พริกซบนี่มันมีไอ้นั่นข้างล่าง ข้างล่าง
ใช่ ใช่
อันนั้นมันเตือนเลย เตือน
ใช่
คือหนังไก่คู่บ่าว
เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ
โอ้ย นี่เฒ่าแล้วตัว ปล่อยเนาะ
เฒ่าแล้วก็ไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อ เออ ไอ้ ใช่ไหม ใช่ เห็ดผึ้ง
ได้
ใช่ ใช่ เห็ดผึ้งเหมือนกัน
แต่ว่า
เออ
คนละผึ้ง
ใช่ คนละผึ้ง แต่ว่าเห็ดผึ้งเหลืองหรืออะไรอย่างงี้เพิ่นไม่กินหรอก
เขียว
เขาบอกว่ามันขมๆ ไม่เอามันหรอกพี่ เอาทิ้งไปซะ
เหรอ
เห็ดผึ้งเหมือนกัน จ้ะ เขาว่าเห็ดผึ้งดำหรือว่าเห็ดผึ้งอะไรนี่แหละ อันเดียวกัน
มันดอก กินได้ กินได้อยู่
กินได้อยู่ แต่เขาบอกว่ามันออกขมๆ หน่อย
แม่นบ่
ใช่ อันนี้แหละ แต่ว่าไม่ต้องไปเอามันหรอก เออ
ไม่ขมมั้ง
ไม่รู้แหละ ไม่เอา
ที่เดนมาร์กมีอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่ ใช่
เขาก็กินกัน เอาดอกไม้
โอ้ย นี่เป็นกลุ่มเลย อือหือ โอ้ เป็นกลุ่มเลย มาเม็ดเฉือนเลยค่ะ เฉือนเลย โอ้โห นี่ ว้าว งาม ว้าว อ่อนด้วย อ่อนด้วย ว้าย ขึ้นเป็นกอ ขึ้นเป็นกอ ขึ้นเป็นกอ
นี่แหละปลานี่มันหลาย
โอ้โห มันอยู่จมหญ้าอยู่ ต้องโกยเอา โอ้ ต้องโกยเอาเนาะ ถึงจะมี เอ๊ะ งามมากเลย นี่คือของจริง ของจริง ของจริงกินได้ค่ะ
มีเพื่อนเข้าป่าเก็บเห็ด
กินได้โอ้ย งาม งาม
สนุกมากเลยค่ะ สนุกกว่าไปคนเดียวค่ะ
แม่น
หลบมุม แม่น มันอยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย ถ้ามันเกิด มันเกิดเป็นจุ่มนี่
แม่นอยู่ค่ะ นี่ดอกแก่มากเลย นี่ โอ้ย ว้า งัดออก นี่ดอกมันงาม ขาว ตัดเลย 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 โอ้ ขาว ว้าย ขา โอ้ย ขา โอ้ อุ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย ดูขาสิคะ โอ้ย สุดยอดเลย เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องเติมน้ำเยอะ
วนไปวนมาออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว นี่ ว้าย อ่อนๆ นี่อ่อนๆ อ่อนๆ งามๆ โอ้ย งามงาม นี่ขาอ่อนๆ ขาก็เอา
เออ ทางนั้นแม่น
เอา ขาอยู่ข้างใน ข้างในก็มีอีก
แม่น
โอ้ย อยู่ใต้หญ้าพุ่นน่ะ
เอาให้เบิด เสียดายของมัน
โอ้ยเนาะ